You're listening to The Summary.
สวัสดีครับ นี่คือ The Deep Dives นะครับ ที่จะกลั่นข้อมูลมาให้คุณ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของคุณเป๊ก สัญชัยเองตระกูลกันครับเอ่อจากหลายแหล่งข้อมูลเลย ทั้งบันทึกธุรกิจ ข่าวสาร บทบาททางสังคม ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ พยายามทำความเข้าใจรากฐานอิทธิพลที่มันซับซ้อน ทั้งการเงินสังคม และก็เสน่ห์ส่วนตัวที่ทำให้ชื่อเขายังอยู่ในความสนใจตลอด แม้จะมีเรื่องที่เป็นประเด็นเอ่อถกเถียงบ่อยๆ เหมือนกับว่ามีอำนาจบางอย่างช่วยรักษาเสถียรภาพไว้ได้ แม้จะมีข่าวฉาวออกมานะครับ
ใช่ค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือการพยายามทำความเข้าใจว่าอิทธิพลพวกนี้มาจากไหนกันแน่ ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จทางธุรกิจอย่างเดียวนะคะ แต่มันหยั่งรากลึกไปถึงเอ่อมรดกของตระกูลเลย โดยเฉพาะเรื่องที่ดินที่ว่ากันว่าไม่ขายให้คนนอก แล้วก็บวกกับสายสัมพันธ์ทางการเมืองที่ค่อนข้างแข็งแกร่งผ่านทางคุณพ่อที่เป็นอดีตปลัดกระทรวงการคลัง คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นฐานทุนที่สำคัญมากๆ มาก่อนธุรกิจที่เราเห็นเห็นกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับครับ เข้าใจแล้วครับ แล้วบนฐานนั้นก็มีอาณาจักรธุรกิจในกลุ่ม CBIS หรือ SEBIS ซึ่งเป็นของตระกูลเขาเอง เห็นว่ารายได้รวมระดับพันล้านต่อปีเลย ครอบคลุมธุรกิจหลากหลายมากนะครับ ตั้งแต่ขนส่ง การเงิน ไปจนถึงไลฟ์สไตล์อย่างโรงแรม อสังหา ท่องเที่ยว ความงาม สื่อ แล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ อาร์ พี เอ็ม Motorsport หรือแม้แต่เกมเอ่อบางส่วนก็ดูเหมือนจะใช้เพื่อกระชับเครือข่ายทางสังคมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเรามองในเชิงเอ่อกลยุทธ์ทางการเงินนะคะ จะเห็นภาพที่น่าสนใจมากคือ มีการแบ่งส่วนค่อนข้างชัดเจน อย่างบริษัทไร่สัญญาที่ทำธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ อันนี้ก็สร้างกำไรค่อนข้างมั่นคง หลายล้านบาทต่อปีเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงทางการเงินนะคะ
อ๋อครับครับ เป็นตัวทำเงินหลักตัวหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็เห็นการลงทุนที่ใหญ่มากอย่างบริษัทเองตระกูลสตูดิโอหรือ อี เอส ซี Studio อันนี้คือที่คุณธัญญาภรรยาเป็นผู้ลงทุนหลักใช่ไหมครับ เห็นว่าลงทุนไป หกร้อย ล้านบาทเลย สร้างสตูดิโอครบวงจร แต่ข้อมูลบอกว่าขาดทุนต่อเนื่องหลายปีเหมือนกัน สูงสุดนี่ระดับ แปด หลักเลยในปี หกสิบสอง การลงทุนที่ขาดทุนแบบนี้เอ่อมันไม่ส่งผลเสียต่อภาพรวมธุรกิจเหรอครับ
อืม ประเด็นนี้น่าคิดนะคะ คือการขาดทุนตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นตัวชี้วัดทั้งหมดก็ได้ค่ะ อาจจะมองได้ว่าเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ระยะยาว หรืออาจจะเป็นการบริหารจัดการสินทรัพย์พวกที่ดินมรดกเพื่อประโยชน์ทางอื่น อย่างเรื่องภาษีอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ สิ่งสำคัญคือแก่นความมั่งคั่งจริง ๆ ของตระกูลเนี่ยมาจากสินทรัพย์ถาวร อย่างที่ดินอสังหาที่มีมูลค่าเป็นร้อยล้าน มากกว่ากำไรจากการดำเนินงานระยะสั้น ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับธรรมเนียมตระกูลที่ไม่เน้นขายที่ดินค่ะ
ครับครับ ไม่ขายเก็บไว้เป็นสินทรัพย์หลัก เข้าใจแล้วครับ นอกเหนือจากเรื่องเงินแล้ว บทบาทในภาคราชการก็น่าสนใจนะครับ ที่ว่าเคยเข้าไปช่วยราชการที่ ศอ.บต หรือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันนี้เป็นหน่วยงานสำคัญเลยนะครับ เห็นว่าเน้นงานประสานงานที่ต้องอาศัยเครือข่ายระดับสูง แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์อย่างการนับเวลาราชการทวีคูณ แบบนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการสร้างฐานอำนาจสองทางควบคู่กันไปเลยสิครับ ทั้งราชการทั้งการเงิน
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเสริมสร้างอำนาจจากทั้งสองทางจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ทุนทางสังคม คือเขาเป็นที่รู้จักในฐานะคนที่คอยช่วยเหลือคนในวงการเวลาเกิดปัญหาต่างๆ กรณีที่ชัดมากๆเลยก็คือการช่วยเหลือคุณดิวอริสรา ตอนนั้นที่เจอปัญหาหนี้สิน คดีความ เขาก็เข้ามาเป็นคนกลางเจรจาให้
อ๋อครับ ที่มีข่าวว่าใช้ชื่อกับสถานะตัวเองเป็นหลักประกันในการเจรจา อันนี้เนี่ยทางปฏิบัติมันมีน้ำหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีผลมากค่ะ ตามข้อมูลที่คุณดิวเคยเล่าไว้ ผลก็คือหนี้สินลดลงไปกว่าครึ่งเลยนะคะ แล้วคดีความต่างๆ ก็ถูกถอนฟ้องไปหมด นอกจากนี้ก็ยังมีกรณีที่ช่วยค่ารักษาพยาบาลคุณมัมลาโคนิกส์ด้วย การกระทำแบบนี้มันก็ช่วยสร้างภาพลักษณ์ผู้ปกป้องที่ทรงอิทธิพลขึ้นมา ซึ่งก็อาจจะช่วยลดทอนผลกระทบจากข่าวฉาวส่วนตัวได้ไม่น้อยเลยค่ะ
อืมครับครับพอเห็นภาพครับทั้งอำนาจเงิน เครือข่ายแล้วก็ภาพลักษณ์ผู้ช่วยเหลือ มันก็มาถึงเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวที่มีภาพผู้ชายเจ้าเสน่ห์แต่ก็มีข่าวเรื่องผู้หญิงมาตลอด ตัวเขาเองก็เคยยอมรับว่าเบื่อข่าว แต่ก็ชินแล้วอะไรแบบนี้
ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญอันหนึ่งคือโมเดลการจัดการของคุณธัญญาที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ ว่าเปลี่ยนกับความขัดแย้งช่วงแรก ๆ มาเป็นการยอมรับในสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็หันมาโฟกัสที่ตัวเองแทน แต่มีเงื่อนไขสำคัญมาก ๆ คือ ห้ามล้ำเส้นเด็ดขาดห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเธอกับลูก ประกอบกับสถานะของคุณธัญญาเองที่สังคมก็รับรู้ในฐานะภรรยาหลวงหมายเลขหนึ่งอะไรแบบนั้น มันก็มีส่วนช่วยให้สถานการณ์ดูเหมือนจัดการได้ภายใต้กรอบอำนาจนั้นนะคะ
กับมุมมองแบบนี้อาจจะดูต่างจากที่คนทั่วไปเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์นิดหน่อยนะครับ รูปแบบนี้มันยั่งยืนได้เพราะอะไรกันแน่ครับ
อืม เสน่ห์ในที่นี้ จริง ๆ อาจจะไม่ได้มาจากแค่บุคลิกหรือความประพฤติอย่างเดียวนะคะ แต่มันอาจจะมาจากความสามารถในการรักษาเสถียรภาพของครอบครัวหลักเอาไว้ได้ แม้จะมีปัญหาเรื่องนอกใจก็ตาม ปัจจัยสำคัญที่ค้ำจุนก็คือ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจระดับสูงที่เขามอบให้ครอบครัวได้ แล้วก็การจัดการภาพลักษณ์ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะควบคุมได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเงื่อนไขห้ามล้ำเส้นที่ว่าเนี่ยมันถูกละเมิดไป คุณธัญญาก็เลยประกาศลดสถานะเหลือแค่พ่อของลูก แต่ก็ยังคงสถานะสมรสตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่พ่อแม่ร่วมกัน อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีความยืดหยุ่น แต่มันก็มีขอบเขตที่ชัดเจนอยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ ดูเหมือนอิทธิพลของคุณเป๊กสัญชัย จะเป็นวงจรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ คือเริ่มจากทุนมรดก เครือข่ายนำไปสู่อิสระในการใช้ชีวิต ซึ่งบางครั้งก็ก่อให้เกิดข่าวอื้อฉาว จากนั้นก็ใช้ทุนทางสังคม ทั้งการช่วยเหลืออุปถัมภ์คนอื่น แล้วก็โมเดลความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี่แหละ มาช่วยบรรเทาผลกระทบ
ใช่เลยค่ะ อาจจะสรุปได้ว่า อิทธิพลแล้วก็เสน่ห์ที่มันยั่งยืนของเขาเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับบรรทัดฐานทางศีลธรรมแบบที่เราคุ้นเคยกัน แต่มาจากเสถียรภาพที่ทำรงไว้ได้ด้วยอำนาจมากกว่า ทั้งอำนาจทางการเงินที่ให้ความมั่นคงกับครอบครัว แล้วก็อำนาจทางสังคมที่ใช้แก้ปัญหาให้เครือข่ายของตัวเอง แม้ว่ารูปแบบความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไป แต่ฐานอำนาจพวกนี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญอยู่ดีค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับว่า การที่ความมั่งคั่งอำนาจ มันสามารถเปิดทางให้เกิดรูปแบบความสัมพันธ์ ที่อาจจะต่างจากบรรทัดฐานทั่วไปในสังคมได้เนี่ย มันสะท้อนภาพอะไรเกี่ยวกับโครงสร้างสังคมของเรา แล้วจริง ๆ ขอบเขตของการยอมรับสิ่งเหล่านี้มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ